สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ แล้วก็อาหารเย็นของเราที่ไปเก็บผักที่บ้านสวนมาค่ะ แมงวันมันก็ได้กลิ่นกะปิเนาะมันก็มาแล้ว อันนี้ดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียวลวกค่ะ ผักกูดลวกค่ะ หนอคาค่ะ ผักกระถินหน้าบ้านเนาะอันนี้ชะอมค่ะ เอาแต่อ่อนๆแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ไข่ใส่แป้งทอดค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะ ไก่อบหม้ออบลมร้อนค่ะ ตอนเย็นมาเนาะอันกะปิกินกะปิแมงวันตัวใหญ่ก็มานะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เมนูข้าวหมดหม้อค่ะ ผักสดๆ ลวกค่ะ เก็บมาแต่ยอดอ่อนๆนะคะคุณผู้ชม ทอดเผื่อให้มินจูด้วยค่ะเนี่ยค่ะ หัดให้เด็กๆกินผักด้วยค่ะ มันๆค่ะคุณผู้ชมมันๆอร่อยดีเนี่ยค่ะ ดอกกระเจียวแล้วก็เอากาบดอกของเขาออกเนาะแล้วก็ลวก อันนี้ไม่ได้เอาออกเป็นแบบนี้ เอาออกไม่หมด อันนี้เอาออกจะเป็นลักษณะนี้ กินกับน้ำพริกกะปิค่ะ มาจ้ามากินข้าวด้วยกัน ข้าวเย็นค่ะ ป้าบัวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ แล้วจะอาบน้ำให้เด็กๆค่ะ 5:30แล้วค่ะ